ต้นเหตุผลกรรมฟัง กรรมอันบ่สมควรขนาดพระพุทธเจ้าเฮาก็ยังได้รับเศษกรรมอันนั้นเลยมาถึงปัจจุบันชาตินี้ ทั้งๆที่กระทำไว้ บางกรรมบางอย่างอกุศลกรรมบางอย่างเฮ็ดไว้เป็นอสงไขยแล้วก็ยังมาตกในสู่ปัจจุบันชาติอันนี้ เฮ็ดไว้หลายร้อยชาติพันชาติล้านชาติแสนชาติละ ก็ยังมาได้รับนี่ กรรมที่เพิ่น ถูกกล่าวตู่ถูกใส่ร้าย โดยต้นเหตุเพราะว่าเพิ่นเองในสมัยชาติหนึ่งเพิ่นก็เคยกล่าวตู่ใส่ร้ายพระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์นั้นชื่อว่าพระสุรพีปัจเจกพุทธะ มาเข้ามาบิณฑบาต สมณะหัวโล้นอันนั้น จะได้มีธรรมมีศีลมีธรรมมาจากไหนกัน โดยเหตุแห่งอกุศลกรรมอันนั้น ที่เพิ่นเว้าบ่ฮู้ว่าล้านชาติมาแล้วเด้ ตกในชาติปัจจุบันของพระองค์เอง จึงเป็นเหตุให้พวกมิจฉาทิฏฐิกล่าวคำ ทิฏฐิ62อันเป็นมิจฉาทิฏฐิเพื่อให้พระองค์เป็นผู้แก้ นั่นนี่คือกรรมอันกล่าวตัวว่าสมณะหัวโล้นอันนั้นจะมี ศีลธรรมคุณธรรมมาจากไสกันเด้นี่เว้าแค่นี้ พระองค์ต้องแก้ทิฏฐิ62ของพวกมิจฉาทิฏฐิพวกนิครนทั้งหลาย อยู่ถึง62ทิฏฐิเพื่อให้ตกไป นี่คือกรรมอันกล่าวตัวอันหนึ่ง บางพระชาติ ที่เพิ่น ถูกกล่าวตูใส่ร้ายเป็นของสืบต่อเนื่องมาอีกอันหนึ่งก็คือว่าถูกนางมาคันธิยะซึ่งเป็นมเหสีของพระเจ้าอุเทน ไล่ กล่าวตูแล้วก็ไล่ บ่ให้ภิกษุตลอดทั้งพระองค์นั่นแหละบิณฑบาตในเมืองนั้นในเมืองพระเจ้าอุเทนอันนี้ก็ ด้วยเหตุผลกรรมที่ว่าสมัยหนึ่งเกิดเป็นคนเลี้ยงช้าง เกิดเป็นคนเลี้ยงช้างเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งเนี่ย คนละศาสตร์กันเด้กับตัวนั้นเบิ่งดูว่าธรรมดาเด้ ด้วยความคึกคะนองอันนั้น กระใสข้อสร้าง ไปไล่เพิ่น ไปไล่พระปัจเจกพุทธเจ้า คือพระปัจเจกเพิ่นมาบิณฑบาตธรรมดาเพิ่น เป็นคนเลี้ยงช้าง ใส่ข้อสร้างไล่เพิ่น เพิ่นก็สิเงินบ่เพิ่นหอได้เนาะ เพิ่นก็หอหนีเสยเองแล้วจังซั่นแล้ว ที่นี่กรรมอันนั้นก็ตกมาสู่ในปัจจุบันชาติของเพิ่นนี่ ไปบิณฑบาตทางใดก็ตาม ถืกเขาไล่ แม้กระทั่งภิกษุสงฆ์ก็ถืกไล่ นั่นแหละ จึงว่า สิ่งใดที่พวกเฮาเฮ็ดไว้ถ้าเฮาบ่ บรรลุ เขาก็ได้กลับคืนไปรับคือเก่าเด้ขนาดพระพุทธเจ้าบรรลุขนาดว่าเป็นพระพุทธเจ้าก็แห้งแล้ว ก็ยังถือเศษกรรมอันนี้มาให้ผลในศาสตร์ปัจจุบันนี้คือศาสตร์สุดท้ายนี่เอง นั่นแหละ นั่งมาคันธิยะมื้อนี้ก็ก้าวตู้ก็ใส่ลาย เมื่อพระเจ้าอุเทน เป็นเหตุแห่งกรรมต่อเนื่องอีก พวกเดรัจฉีทั้งหลาย เมื่อรวมอภิรมย์กันแล้วครับนางสุนทรีก็ขาดนางสุนทรีนั่น ตายแล้วก็เอาไปมกไว้ใต้คันธกุฎี แล้วก็มีการประกาศ แจ้งว่า พระพุทธเจ้านั้น เสพสมกับนางอันนี้แล้ว ทำลายหลักฐานด้วยการฆ่านางอันนี้ จะเอาไปยัดไว้ทั้งใต้คันธกุฎีนั่นแหละพวกตรวจกับพวกเดรัจฉีคือเก่านั่นแหละตรวจ นั่นเป็นจังซั่นนี่คือมันสิสืบต่อเนื่องทั้งเบิดโดยแล้วแต่ว่าเป็นอกุศลกรรมที่เพิ่นเฮ็ดไว้ก็บ่รู้ว่าแต่ชาติใดคือกันมันนับยาก นั่นแหละ แต่ว่าพระเจ้า อยู่ในเมืองโกศลนั่นแหละพระเจ้าพระเสนเป็น ผู้สืบสวนเองไปจังซั่น เป็นกรรมอันบ่สมควร ที่เพิ่นก็ก้าวตู้เพิ่นก็ใส่ร้าย แล้วก็ด้วยต้นเหตุผลกรรมอีกอันนึง ที่ว่าในสมัยศาสตร์นี่เอาใกล้ๆบัดนี้ สมัยที่เกิดกับพระพุทธเจ้ากัสสปะชื่อว่านายโชติบาลเป็นนักเลงสุราเป็นว่าคนเมาเหล้านั่นแหละคนกินเหล้าธรรมดานี่แหละ ในตอนนั้น พระพุทธกัสสปะ เดินออกไปเพื่อสิทำการบวช เพื่อสิตรัสรู้ก็เลยถามกัน ถามว่าท่านสิไปไสว่าเฮาสิไปทำพิธีกรรม เพื่อแสวงหาอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ เพิ่นนี่ก็เมาเหล้าก็สัมมาสัมโพธิญาณสิมีมาจากไสกันเด้อ ใส่หัวเนี่ย ครั้งที่สองก็เว้าซ้ำอีกเด้ ตอนนั้นบ่ทันได้ฟังธรรม แค่ว่า พกา พราหมณ์ชื่อว่าพกา มาส่วนโชติกา นายโชติกาเมาเหล้า ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้านั่นสมณะหัวโล้นนั่นสิมีธรรมมาจากไสนี่ เป็นเหตุให้เพิ่นต้องได้รับ ผลกรรมในชาติปัจจุบันนี้เฮ็ดให้ตรัสรู้เนิ่นช้าถึง6 ปี คำเว้าอันนี้บ่แม่นคำเว้าที่มีเจตนาเด้ บ่ได้เจตนาเว้าไปจังซั่นแหละ บ่ได้มีเจตนาหวังทำลายอิหยังแต่ว่าเว้าไปซื่อๆนี่น่ะ เฮ็ดให้พระองค์นั้น เดินทางผิดอยู่ถึง6 ปีส่วนพระพุทธกัสสปะ15 มื้อบรรลุ เนี่ยต่างกันอยู่ และโดยเหตุกรรมอันบ่สมควรอีก สมัยนั้นเกิดเป็นลูกชาวประมง แต่ว่าบ่ได้ไปสิดเบ็ดนำเขาดอกเขาไปสิดเบ็ด มาเขาก็ได้ปลาแค่ไปยิ้มหัวเราะนำเขาซื่อๆได้นี่ มันยังสูปลา ยิ้มนำเขาซื่อๆได้นี่นั่นแหละมันโมทนาทั้งใจแล้วเห็นบ่บ่ได้ปากขึ้นมาเด่น ยิ้มซื่อๆด้วยกรรมอันนี้เฮ็ดให้พระองค์นั้นเป็นโรคปวดหัวเป็นประจำมึงดู แล้ว โรคประจำกายพระองค์มีปวดหัว แล้วก็มีปวดหลังพร้อม สมัยหนึ่งที่เพิ่น เคย เป็นว่าเป็นลูกเศรษฐีแต่ว่าเป็นผู้มีกำลังมาก นักมวยปล้ำนั่นก็เป็นธรรมดาอาชีพของเขา เขาก็หาตีมวยชกไปทั่วเมืองนั่นแหละมีชื่อเสียงโด่งดังโดยความคึกคะนองของเจ้าของเองขึ้นไปตีกับเขานั่นแหละ กระโดดขึ้นเมื่อเขาล้มลงแล้วคือเขาแพ้แล้วล่ะที่จริงเขาแพ้แล้วแต่ว่ากระโดดขึ้นสูง เลยหัวบุรุษหนึ่ง แล้วก็เอากับเข้านั่นทุ่งลงที่กลางหลังเขา ด้วยเหตุผลกรรมอันนี้ก็ได้เหตุให้พระองค์นั้นปวดหลังเป็นประจำ เวลาพระองค์แสดงธรรมนี่แสดงไปแสดงไปอย่างสี่ตอนที่เพิ่นปวดหลัง เพิ่นก็บอกสารีบุตรเธอจึงกล่าวแสดงธรรมต่อ ตถาคตจะเอน เพิ่นก็นอนตะแคงไปปวดหลัง เอนนี่คือเพิ่นก็เอนโดยเอา ฌานระงับอาการปวดเพิ่นนั่นแหละ บางที่ก็ให้พระกัจจายนะกัจจายนะเธอจงอธิบายธรรมข้อความนี้เถิดตถาคตจะเอน ปวดหลัง เนี่ยโรคประจำของเพิ่นแบบนั้น แต่ทั้งว่ากรรมมันบ่สมควร สิไปกล่าวอิหยังกับพวกเฮา ทุกคนซุมื้อนี่ตั้งจิตตั้งใจด่าพระด่าจกสงฆ์องค์เจ้าคักๆอันนั้นก็บ่ทันได้เป็นสงฆ์องค์เจ้าปานใดนะอันพวกที่ว่านี่เฮ็ดให้ปวดหลังเป็นประจำแม้กระทั่งว่าการไปยินดีพอใจในการปานี่ ไปดีใจนำเขาที่เขาสิเบ็ดได้ปลา เนี่ย นักมวยปล้ำจังซี่แน่อันนั้นคนธรรมดาแท้ๆก็ยังเฮ็ดให้มาได้รับกรรมในชาตินี้อีก จังว่าหลายๆอย่างในกรรมอันบ่สมควรอันนี้คือถ้าเฮาสิหาอ่านหาศึกษาเบิ่งก็อยู่ในพุทธอุทานหรือพุทธอปทาน อปทานทางอกุศลอันนี้ บ่แม่นอปทานทางกุศล อปทานทางกุศลก็มีอยู่ แต่ว่าเฮาสินำมาเพื่อเป็นเครื่องตักเตือนเจ้าของเองขนาดพระพุทธเจ้ายังได้รับกรรมอันนั้น เป็นหยังเทวทัตจังกลิ้งหิน ใส่เพิ่นเอง ในสมัยการศาสตร์หนึ่งก็คือว่าเพิ่นก็เป็นเกิดเป็นน้องกับอ้ายกันนั่นแหละ ด้วยความบ่พอใจน้องหรือว่าอยากได้เมียน้องว่าง่ายๆซะ แล้วเอาหินนั่นทุ่มน้องชายตายแล้วก็เอาเมียนั่นแหละ มันก็มีเหตุอยู่ในหันเพราะว่าน้องนี่เป็นผู้รังแกเมีย ก็เลยเกิดสงสารน้องสะใภ้ ก็เลยฆ่าน้องชายตายซะเอาก้อนหินนั่นละทุ่ม ในชาติปัจจุบันนี้เพิ่นก็เลยถูกเทวทัตกลิ้งหินใส่ แต่ว่าหินนั่นมีแนวมารองรับไว้มันก็เลยเกิดกลายเป็นแค่ว่าสะเก็ดของหินนั่นกระเด็นมาถูกที่หลังเท้า เฮ็ดให้พระโลหิตห่อนั่นเองเป็นหนอง เป็นหนอง แต่ในสมัยการศาสตร์หนึ่งคือกันเพิ่นเกิดเป็น วัยรุ่นสิอยู่วัง15หรือ16ปีประมาณนั้นเอิ้นว่าเล่นลูกขว้าง เอาผ้ามาพับใส่แล้วเอาลูกหินใส่กลางล่องแม่ง ไปล่องก็ไปล่องใส่หลังตีนพระปัจเจกที่ ไปถือหลังตีนพระปัจเจก เพิ่นกับพระโลหิตห่อคือกันนั่นแหละ ไงอันนี้ก็บ่ได้ตั้งเจตนาเด้ จึงเป็นเหตุบัดนี้เป็นเหตุให้ หมอชีวโกมารภัจจ์ผ่าหลังเท้าโดยไม่ต้องใส่ยาชา ตะกี้มันมีเราได้ยาชาฟินสกัดนั่นแหละยาชาตะกี้ก็ดี ทั้งที่ยาชาก็อยู่ในห่อผ้านั่นแหละ แต่ว่ากรรมบันดาลไว้บ่ให้หมอชีวกเห็น ผ่าสดๆคิดว่าเอาเฮาผ่าสดๆก็ดี ถ้าเอาน้องออก เป็นเหตุแห่งกรรมอันนี้มาหนึ่ง จึงว่า ทุกอย่าง ได้รับเบิด มีการทำลายบ่ว่าทำลายพระอริยะเจ้ายังมีพระปัจเจกเป็นต้นจังซี่ในสมัยที่เพิ่นเฮ็ดมา แม้กระทั่งว่าเฮ็ดใส่บุคคลธรรมดา แล้วก็แม้กระทั่งว่าไปยินดีพอใจในเขาเฮ็ดบาปเป็นว่า เขาสิเบ็ดก็ยังเป็นเหตุให้ตัวนี้ได้ ว่าหลายๆอย่างที่ พวกเฮาอาจสิบ่เคยได้ยินได้ฟังแนวมื้อนี้ ได้ยินได้ฟังแน่แล้วล่ะแต่ว่าเว้าไปเรื่อยๆเพื่อเป็นเครื่องเตือน ขนาดสัตว์เพิ่นยังบ่ให้ดูถูกบ่ให้ดูถูกเหยียดหยามกัน ภาษาอิหยังกับคนขึ้นมาอีก แล้วเลิศเลอขึ้นมาอีกก็คือ ผู้เพิ่นบวชรักษาศาสนานั่นเอง ตัวนี้มีกรรมหนักกว่าหมู่เด้ ถ้า ในการประมาทบัดเฮาบ่ได้รู้จักคุณของเพิ่นว่าเพิ่นมีคุณต่อโลกมากหรือว่าเพิ่นมีคุณธรรมสูงขนาดใดไล่ขึ้นมาสูงสุดก็คือพระอรหันต์ ลดลงมาอีกพระอนาคาพระสกิทาคานะ แล้วลงมาพระโสดาแล้วก็ผู้มีฌานผู้ทรงฌานผู้ทรงศีลนะไล่ลงมาตามขั้นตามขีดผลกรรมอันนั้นก็ยังพอแห้งอยู่ มีอีกมาก แม้กระทั่งว่าเหตุที่อายุ80ปีจังซี่ก็คือฆ่ายักษ์80ปีนั่นแหละฆ่ายักษ์80ปีเพราะว่ายักษ์มันไปจับกิน ไปกินคนในเมืองเพิ่นก็เลยมีอายุ80ปี ขนาดทำดีได้นี่ รักษาคนเป็นล้านแต่ว่าฆ่าคนคนเดียวคือฆ่ายักษ์ลากสดอันนั้นเป็นมนุษย์กินคนมนุษย์ตัวนั้นสิร่างไง ฆ่าคนนี่ฆ่าดีฆ่าเพื่อป้องกันบุคคลผู้อื่นบ่ให้บุคคลผู้อื่นตาย กรรมอันนั้นก็เลยยังเฮ็ดให้เพิ่นอายุนั่นแหละ80ปีในปัจจุบันนี้ หลายอย่างอยู่ เดี๋ยวภาษาหยังกับพวกเฮาเนาะ ขนาดเพิ่นเป็นพระพุทธเจ้าเลยเด้นี่ แล้วกรรมมันบ่สมควรอีกอันหนึ่งเป็นหยังเพิ่นคือเจ็บท้อง แล้วก็ไปกินนั่นอาหารที่เขาเถียงกันเรื่องสุกรมันดวะแปลว่าหมูนั่นหมูนี่ ก็สร้างมันดอกบ่แปลดอกมันเถียงกันว่า <laughs> เป็นอาหารครั้งสุดท้ายของเพิ่นจากบ้านของนายจุนทะรักษาศรัทธานั่นเอง สมัยที่เกิดเป็นหมอยาอันนี้ เป็นหมอยารักษาโรคหลายอย่าง รักษาตาเขาหายแล้วแต่ว่าเมียมาบังคับ ถ้าว่าได้เงินนี่ก็ คือว่าด่าผัวนั่นแหละเอาง่ายๆว่าด่าผัวนั่นนั่นนั่นนี่ยังซั่นจังซี่ก็เลยไปใส่กลเทเพทุบายให้เขามาใส่ยาอีกทีหนึ่งจังสิหายขาดเด้อตั้งแต่ไปปรุงยาเพื่อสิเฮ็ดให้เขาตาบอดแต่ว่าไปผิดสูตรทั้งใดบ่แล้วเขาเก็บท้องตาย เขาเก็บท้องตายเขาก็สาปแช่งแล้วบัดนี้ กรรมนั้นก็ตกต่อนางพิมพาคือกัน ก็เฮ็ดให้เจ้าชายสิทธัตถะออกลักหนีออกบวช6 ทุ่ม ปะลูกปะเมียออกบวชแบบนั้นบ่ได้คือองค์อื่นๆเด้องค์อื่นๆบ่ได้ลักแบบนี้เด้ องค์นี้ต้องแบบนี้ เพราะว่ากรรมของเพิ่นเฮ็ดเองนั่นแหละ นั่นเป็นกรรมของนางพิมพาจะต้องแบบพลัดพรากแบบกระซาก แบบกระซากขาดออกได้เฮ็ดให้เสียใจ ตัวเพิ่นเองก็ได้เป็นแบบนั้นแหละ ขอฟังความเมีย นี่มันทุกอย่างมันมีเหตุเบิด มันจึงมีผลแบบนี้นั่นเอง แล้วอีหยังอีกแน่ล่ะหลายอยู่ หลายอันนี้เอิ้นอปทานทั้งอกุศลกรรมที่เพิ่นอปทานขึ้นมา เพื่อสิแสดงต้นเหตุผลกรรมต่างๆที่ นำมากล่าวเตือนพวกเฮาเองนั่นแหละ ไผสิเป็นจังใดก็สร้าง ถ้าบ่เป็นเรื่องข้อขาดบาดตายของเฮาจะไปสนใจจักว่าล่ะ ถอยออกมาโลดมันชนะโลด มันแบกโลกไว้หั่นแหละส่วนเฮาเหยียบโลกเข้าใจบ่โลกนี้เขามีไว้เหยียบบ่ได้มีไว้ โลกนี้บ่ได้มีไว้แบกเด้เข้าใจว่าล่ะ ทุกอย่างเป็นสมมุติอย่าไปติดสมมุติ มันก็แค่นั้นแหละ มันก็แค่นั้นแหละมันมีอีหยัง จะไปปล่อยวางแต่ปากปล่อยวางแต่ความอยากชนะเด้ บัดเมียหนีผัวหนีน่ะไห้นำกันงึกงากงากก็นำฆ่ากันอยู่ว่าซั่นเนาะพวกปล่อยวาง เป็นซั่นพวกปล่อยวาง <laughs> มันบ่แม่นของง่ายปานนั้นเด้ก็บ่ปล่อยวาง มันขาดออกจากความรู้สึกในความอาลัยบ่แห้งแล้วมันบ่มีธรรมารมณ์เข้าไปอยู่ในหั้นแล้วมันบ่มีวิญญาณ อยู่ในหั้นแล้ว มันมีแต่รู้กับรู้เท่านั้นเด้ของจริงมันนั่นน่ะมันเป็นความรู้สึกที่ถอดถ่ายออกเบิดแล้ว สติมันทันเบิดแล้ว นั่นแหละ เข้าใจว่ายาคำใด หาพญานายปะเจ้าเจ้าสิบ่นำฆ่าอันผู้เขามาแย่งผัวเจ้าติ เฮ็ดจั่งใดว่าขายิงแมงเลยบ่ <laughs> บ่เคยอีบูดติ อีบูดแต่ขนาดตายเป็นผีแล้วยังสิไปบีบคอเขาอยู่เด้ ก็ของหายากขนาดนั้นไผสิบ่เสียดายเนาะ <laughs> ของหายากเด้ จังซั่นล่ะของยากจังไดก็เบิ่งแหน่บ่เป็นตาเข้าไปใกล้จักเม็ด แต่ผู้หญิงกับผู้หญิงคือกันก็ยังตื่น <laughs> เป็นจังซั่น จังว่ากรรมมันบ่สมควร ในอปทานล่ะมีอยู่ถ้าสิเอาหลักฐาน หลักฐานอยู่ในหนังสืออปทานเล่มหนึ่ง จังซั่นแล้วพวกเฮาก็เตือนเจ้าของเองนั่นแหละ จริงมันมีหลายกว่านี้อยู่มันลืม ใครแน่ตัวมันผุดขึ้นมาให้พอได้ไหลไปอยู่นี่จักหน่อย <laughs> เพราะนั้นเฮา การที่สิรู้อุปนิสัยซึ่งกันและกันก็ต้องอาศัยกันอยู่นำกันนานๆเด้ เฮาจังสิรู้อุปนิสัยของกันและกันแล้วก็ต้อง ถ้าจะรู้ภูมิจิตภูมิธรรมก็อาศัยการสนทนาคือการคุยกันนั่นแหละ คนเฮาคิดแนวใดฝังใจไว้แนวใดก็สิเอาเรื่องนั้นแหละขึ้นมาเว้า เพราะว่าคนทั้งหลายเนี่ยเจ้าของเป็นแนวใดก็เข้าใจว่าผู้อื่นสิเป็นแนวนั้น ฉะนั้นอย่าเชื่ออะไร โดยฟังความข้างเดียวเด้อ แม้กระทั่งว่าอย่าเชื่อแต่ว่าฟังความข้างเดียวอย่าเชื่อแม้กระทั่งตาเห็นอย่าเชื่อแม้กระทั่งสิ่งที่ได้ยินได้ฟังอย่าเชื่อแม้กระทั่ง กระทำสืบต่อกันมามันบ่ธรรมดาเด้ธรรมะของพระพุทธเจ้าละเอียดลึกซึ้งต้องเข้าไปสัมผัสรู้เห็นด้วยตนเอง โดยความรู้สึกของตนเองไปพร้อมหมดดี บ่แม่นเรื่องยากแล้วก็บ่แม่นเรื่องง่าย เข้าใจว่ายาลม ยายฮิปโปเบิ่งหยังเดี๋ยวนี้ เอาหูฟังอยู่บ่เดี๋ยวนี้ คือเฮ็ดตาเงียงไปทั่วทีปทั่วแดนแท้ <laughs> ถ้าบ่ฟังตั้งใจพิจารณาตามมันบ่เข้าใจเด้ บ่แม่นของเข้าใจง่ายปานใดเด้ พวกเจ้าโดยเฉพาะพวกเจ้าแหละ <laughs> ถ้าเว้ายังเห็นบ่ล่ะแต่เฮาวางสิซึ้งลึง แนมเบิ่งตาเพิ่นก็แต่เฮาเลี้ยวไปนี่หมอบเด้หมอบลูไปทางนั้นลูไปทางนี้เรียกว่า ย่านถาม เพราะว่าบ่จักหยังเนาะ ต่อไม้แสนคำพวกนี้ ต่อไม้แสนคำจักบ่ เลื่อยโซ่เขาก็ยังย่านเขาบ่กล้ารับจ้างเลย <laughs> จังซั่น แล้วเอาไปพิจารณา แต่สิ่งสำคัญที่พวกเฮาก็ให้ปฏิบัติตามสมควร โดยฐานะของพวกเฮาเองแหละ กูรักษาศีลบ่ได้เบิดมื้อกูก็เอาในขณะกูสินอนแหละเด้อ เอาให้มันเต็มที่ในขณะเฮาสินอนนั่นแหละแล้วก็ตั้งกำหนดเวลาเอาไว้ว่าสิเอาฮอดตี 5หรือ6โมง 6โมงเช้าแล้วเลิกข้อที่บ่ได้นั่นแหละอันมันได้ก็ได้ไปอันบ่ได้ก็สร้างมัน มี4ข้อมี3ข้อดีกว่าบ่มีจักข้อตัวศีลก็เลยคือคนใส่เสื้อล่ะมีเสื้อขาดใส่ดีกว่าบ่มีใส่ตัวเนาะ <laughs> ก็แพงสั้นตัว เอาแบบง่าย เฮ็ดจังได๋มันบ่กล้าขนาดนั้น มันบ่มีผู้ใดกล้าปะเมียปะผัวมาบวชดอกอยู่นี่ แม่นบ่ยายลม ขนาดลูกก็บ่มีนำกันก็ยังบ่กล้าปะผัวมาบวชอยู่ผัวก็บ่กล้าปะเมียคือกันเนาะ สิไปว่าหยัง อันเอาน้ำผลไม้ให้กินน้ำหยังคือน้ำหมักเมาเนาะ <laughs> ซีมปั๊บเข้าใส่ลิ้นเพิ่นใจของเพิ่นแนวนี้เด้ กุยจงไว้ให้ยายลมพุ่นเด้ บ่ธรรมดาเด้ ปานนั้นว่าสิไปนิพพานซั่น <laughs> ผมบ่เอาแล้วอาจารย์ผมสิไปนิพพานซั่น น้ำหมักเมา คิดเข้าไปปุ๊บคิดฮอดเนี่ยปั๊บทันทีเลยเบิ่งดู พอแต่เขาดวงแม่นอยู่บ่แม่นอยู่ครับว่าซั่นนิพพานบ่เท่านี้ว่า <laughs> แต่จังซั่นแหล้ว เวลากินมันบ่ทันเขากินอยู่ตลอดครับ <laughs> บังคับกินได้ยังกินว่าซั่นจงไว้อีหลีมันสิบูดมันเปิดฝาแล้วแต่รู้จักว่า <laughs> จังซั่นแหละฟันตาชินนั่นแหละ ให้ นะ <laughs> เป็นตาดีใจได้เบิ่งเล่ายิ้มหน้าซื่นขึ้นแต่ว่าผัวให้น้ำตะของเนาะ ยิ้มเอ้ยไปนิพพานด้วยกันก็เลย <laughs> เป็นซั่นล่ะ นี่เป็นความจริงเด้ นะยายลม เพิ่นเว้าให้ฟังอยู่บ่ <laughs> เพิ่นบ่กล้าเว้าให้ฟังดอกเพิ่นขายหน้าอยากว่า เพิ่นย้านมันขายหน้าเพิ่นก็จังว่าย้านว่าข่อยบ่มีหน้า <laughs> บ่ได้มีหน้าเด้เพิ่นขายเอาจนได้ข่อย จิบเข้าไปแป๊บตั้งป๊อกบ่นึง เอากินมันเบิดจะบ่ต้องเอาไว้ท่าเมื่อดอก <laughs> แฮ่ๆซั่น <laughs> แม่นหรือบ่แม่นว่าแม่นสิขับว่าซั่น <laughs> มันสิบูดว่า เป็นจังซั่นขนาดนั้นเด้มันธรรมดาเด้ ปากกับใจมันคนละอย่างกันเนาะ <laughs> จังซั่นล่ะเอาพอเมื่อ
สาธุ